สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ พรุ่งนี้นะครับ เป็นวันที่ลอตเตอรี่จะออกนะครับผม ใครจะโชคดีบ้างนะครับ อันนี้ทุ่งนานะครับผม นี่ข้าวกำลังตั้งต้น นะครับ ตั้งต้น นะครับ อันนี้ก็นาด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชม ต้นมะพร้าวนะครับ แปลกนะครับผมแปลกยังไงนะครับ เขาบอกว่ามันมี2ยอดในต้นเดียวหน่อเดียวนะครับ มัน ประจวบกับพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันลอตเตอรี่ออก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลยครับ ผมต้องเดินไปทางนี้ มาถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ สังเกตนะครับผม อันนี้ก็คือ1หน่อนะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวนะครับ ลูกเดียวนะครับ ผมเป็นมะพร้าว พันธุ์พื้นเมืองนะครับ แต่ มันเป็นพันธุ์แบบว่า เมื่อมันแก่เต็มที่แล้วนะครับ เวลาที่ เราปอกนะครับ เขาจะไม่ติดกะลานะครับ เนื้อข้างในนะครับ ผมจะร่อนออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็น2หน่อนะครับ ดูครับดูไกลๆนะครับ ผม แบ่งเป็น2หน่อ2หน่อเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นหน่อที่1นะครับ อันนี้เป็นหน่อ ที่2นะครับ ผมเห็นไหมครับ กิ่งก็ใหญ่นะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ครับใบ เป็นหยักๆนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าผิด จากธรรมชาตินะครับผม อันนี้ครับอันนี้ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่า ต่อไป เขาจะเป็นต้นใหญ่ทั้งสองต้นคู่กันไปเลยไหมหรือว่า กิ่งหนึ่งกิ่งใด จะตายไปนะครับผม แต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าทั้งสองกิ่งแข็งแรงเหมือนกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวขยับมาทางนี้นะครับ นี่ครับผมสองหน่อนะครับ เป็นมะพร้าวนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับผม ปลูกมาได้ เกือบ2 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้ รอดขอให้โตนะครับ นะครับ ดูลักษณะใบนะครับ เป็นหยักนะครับสวยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับ เลขท้ายลอตเตอรี่หรือเปล่านะครับผม ใครซื้อลอตเตอรี่ก็ลุ้นกันนะครับ มะพร้าว สองหน่อนะครับผม นะฮะ อันนี้เขาก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ว่าจะยังไงกันจะเอายังไงกันถึงจะโตทั้งสองนะครับ นี่นะครับ แต่ลักษณะของ กิ่งตรงที่มือผมนี้นะครับ ลักษณะของใบ ก้านแรกก็มีหยักนะครับผม ส่วนก้านที่สองที่ อยู่ด้านล่างนะครับก็มีหยักเหมือนกันนะครับ ของที่ ผิดแปลกไปจากธรรมชาตินะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ กิจกรรม คลายความเครียดกันนะครับพรุ่งนี้เรามีความหวังกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมโชคดีนะครับ ไปด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เป็น ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้นะครับใน ริม คันนานะครับผม เห็นไหมครับผมปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะกำลังปลูกข้าวกำลังตั้งต้นนะครับ อากาศ กำลังดีนะครับผม ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยนะครับผม ทั้งกล้วยอะไรนะกล้วยด่าง <laughs> กล้วยด่างนะครับเป็นราคากันนะครับ จนเกิดการ ล้อ สังคมกันนะครับผม ใครที่ขายได้ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย นี่นะครับผมมะพร้าวสองหน่อนะครับ นี่ผมดึงอันนี้ออก ก็อยากจริงๆอยากจะให้เขาโตไปเลยนะครับทั้งสองต้นนะครับ อยู่คู่กันไปเลยนะครับผม อุดมสมบูรณ์อยู่หรอกนะครับตรงนี้ก็รดน้ำหน้าแล้งก็รดน้ำใส่ปุ๋ย นะครับผม เอาเศษไม้เศษหญ้ามาใส่อยู่ตลอดนะครับ กิ่งนี้ดูอ้วนสมบูรณ์แต่ว่า สองใบนะครับสองกิ่งใบเนี่ย จะมีรอยหยัก นะครับผม โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมนะครับ โชคดีกันทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ท่านจะมองเห็นอะไรหรือว่ามองเห็นธรรมชาติที่สวยงามหรือว่าไปมองเห็น ตัวเลขที่มัน คล้ายๆมันจะออกพรุ่งนี้นะครับผมนะครับวัน ลอตเตอรี่นะครับประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พรุ่งนี้เรามีหวังกันนะครับผม นะครับ ครับเพื่อนๆครับ สำหรับ พามาดูนะครับผม ต้นมะพร้าวสองหน่อ นะครับก็โอเคนะครับ ตอนที่ผมปลูกนะครับที่ตั้งใจเขาก็โตขึ้นอยู่นะครับโตขึ้นเป็นปกติสูงอยู่นะครับผม แต่มาปีนี้ทำไม เขาหดลงแล้วก็แยกหน่อกัน นะครับขอให้เป็นสิ่งมงคลนะครับผมถือว่า เป็นบุญตานะครับเห็นธรรมชาติที่ ไม่ค่อยมีให้เราได้ดูบ่อยนักนะครับ ก็อยากจะให้เขาโตมีลูกมีหมากนะครับ แล้วก็ เอาไว้ดูไว้ชื่นชมนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับถูกลอตเตอรี่นะครับผมถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ